สวัสดีครับผมอยู่ผมช่องรถไถซิ่งเมืองขุขันธ์ครับ ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ร้านเอ็มยานยนต์ครับ นี่ครับมาเอาเครื่องมา turn ครับ คันนู้นเลยนะครับ นี่ครับร้านก็จะมีโครง ขายเยอะมากนะครับทั้งโครงทั้งเครื่องนะครับ มาวันนั้นก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ นี่ครับก็จะพามาดูเครื่อง ที เอฟ เก้าสิบ ดี ไอ นะครับเป็นเครื่องยันมานะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ หอบดีนะครับคันนี้ ทางไรไม่หอบมา นี่ครับได้ยินเสียงหอบไหมครับเนี่ย นี่ครับระบบ ดี ไอ นะครับ นี่ครับนิ่มๆเดินเบานิ่มๆเลยนะครับ ครับมีหลายโครงให้เลือกซื้อนะครับผม ใครที่จะซื้อก็มาซื้อได้นะครับ อันนี้โครง เอ็น ซี Plus ตรงนี้ก็เต็มเลยนะครับ เอาเลยก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ยกเครื่องยามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ควันก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ จูนน้ำมันเอง จูนหน่อยโจติด เออ เนี่ยเนี่ยกล้วยไล่กันเร่งยั่ว กล้วยไล่กล้วยไล่กันเร่งมาเร่งมันก็ไล่ไปเจ๊เจ๊ คนที่สบายเลยมันก็ไล่โลเลยเนาะ ร้อยห้านะครับตัวนี้ ไม่มีเสียงเครื่องโหลดเลยนะครับ ไอ้เก้าห้า ก่อนในเสียงเสียงเครื่องเวลาขับนี่มันจะโหลดนะครับ มันไม่ค่อยมีแรงนะครับ โอ้ยดี ถ้าเครื่องเก้าห้าเมื่อกี้นี่ น่าจะไม่ขึ้นนะครับน่าจะขับไม่ขึ้นนะเนินนะครับในตรงนี้เนินนะครับ เลยจะเป็นเนินนะครับ นี่ก็กำลังเดินทาง จากอำเภอน้ำเกลี้ยงกลับขุขันธ์นะครับ รถก็แรงคนก็แรงนะครับ รู้สึกว่าท่อจะรั่วนะครับนี่ ท่อเดิมนะมันมันมันอั้นนะครับท่อเดิมนี่มันอั้นควันนะครับ ควันก็จะเยอะนะครับนี่ ต้องไปกระทุ้งทุบเอาไส้ออกนะครับก็น่าจะวิ่งดีกว่านี้นะ เออผมว่า ลมแรงนะครับลมแรงมากเลยนะ กันสั่นเอาไม่อยู่นะครับลมแรงเกินนะครับ เอ๊ะ อาผู้ชายลองเร่งเกินทางตลาดสักที สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเลย เอาเลยเอาเลย เอาสบายเลยห้าสิบห้าสิบสบายเลย
พอไม่เกินนิด
โอ้ยมาเร่งครับเลยแบบเร่งดิเร่งเบาๆก็พอ เดี๋ยวพอถึงบ้านจะถามคนขับมาว่าความรู้สึกเป็นไงครับได้เครื่องยันมา ได้เครื่องร้อยห้ามาครับมันจะดีกว่าเก้าห้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพอถึงบ้านก่อนผมจะถามนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศนะครับขับรถกลับบ้านนะครับไกลอยู่นะครับเนี่ย ไปกลับร้อยกว่าโลนะครับ
ไม่มีแรงเลยเนี่ย
นะ
คนกลางเลยเนี่ย
<laughs> ขอบขอบตาดำไหมนี่ ขอบตา ขอบตาดำติด
นี่อะไร
เออ ใส่มือจกเซ่เลย
เออไอ้หลังว่าเจ็บ
ควันควันเยอะนะครับคนขับขอบตาดำเลยนะ เออ คนอื่นเห็นเดี๋ยวเขาสงสัยนะครับ